เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาถึงคำถามหน้า105ข้อที่2กันแล้วนะครับผม คำถามข้อนี้นะครับถามว่าผู้หญิงคนหนึ่งมีประจำเดือนอย่างสม่ำเสมอทุก 28 วัน ถ้าผู้หญิงคนนี้มีประจำเดือนวันแรกคือวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ ผู้หญิงคนนี้จะตกไข่ครั้งต่อไปในวันที่เท่าใดครับผม กุมภาด้วยนะครับ อย่าลืมว่ากุมภาเนี่ยมี 28 วันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเกิน 28 วันเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเดือนมีนาคมนะครับผม เอาล่ะครับ เราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าการเกิดประจำเดือนเนี่ยมีรอบวันเป็นยังไง แล้วการตกไข่เนี่ยตกไข่ ครั้งที่เท่าไหร่หลังจากวันที่เท่าไหร่หลังจากที่มีประจำเดือนนะครับผม ซึ่งในข้อนี้เขาบอกว่าผู้หญิงมีประจำเดือนอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็คือไม่ต้องคิดในกรณีที่ประจำเดือนอาจจะไม่มาหรืออะไรพวกนี้ แล้วก็มีประจำเดือนวันแรกก็แสดงว่าวันแรกที่เขาคาดการณ์ว่าจะมีประจำเดือนเนี่ยก็คือมีเลยนะครับผม แล้วก็มาดูกันนะครับ กราฟที่มีประจำเดือนเนี่ยก็คือประจำเดือนก็คือการหลุดลอกออกของผนังมดลูกนะครับ ซึ่งเรามาดูนะครับ โดยแกน x เนี่ยแสดงถึงวันก็คืออันนี้คือวันที่0ไปไล่ไปเรื่อยๆถึงวันที่ 28 แล้วก็วนกลับมาวันที่0เหมือนเดิมนะครับ โดยในวันที่0ที่เกิดประจำเดือนเนี่ยก็คือจะมีผนังมดลูกที่หนามากที่สุดนะครับ แล้วพอเกิดประจำเดือนปุ๊บผนังมดลูกก็หลุดลอกออกไป ก็เลยกลับลงมาต่ำเหมือนเดิม แล้วก็ผนังมดลูกค่อยๆหนาตัวขึ้นหนาตัวขึ้นหนาตัวขึ้นเรื่อยๆครับจนหนาที่สุดแล้วก็หลุดลอกออกไป เป็นประจำทุกๆ 28 วันนะครับผม แล้วก็จะมีการตกไข่เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ 14 ครับ ถามว่าถ้าเกี่ยวกับประจำเดือนแล้วเรารู้แค่นี้เพียงพอไหมคำตอบก็คือยังไม่พอนะครับผม เราจะต้องรู้ด้วยครับว่าการที่มีประจำเดือนเนี่ยมันเกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนยังไง ซึ่งก็พี่ก็จะแนะนำฮอร์โมนเพศหญิง 2 ตัวก่อนนะครับ ซึ่งก็คือฮอร์โมนอีสโทรเจนหรือเส้นสีส้มๆนี้นะครับ แล้วก็ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนหรือเส้นสีเขียวๆนี้ ซึ่งพี่จะเปรียบเทียบให้ฮอร์โมนอีสโทรเจนเนี่ยเป็นลูกพี่นะครับ แล้วให้ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยเป็นลูกน้อง ทำไมพี่ถึงเปรียบเทียบอย่างนั้น แล้วก็ดูจากกราฟเลยก็ได้ครับผม จะเห็นว่าอีสโทรเจนเนี่ยเพิ่มขึ้นสูง และหลังจากนั้นโปรเจสเตอโรนเนี่ยถึงจะเพิ่มขึ้นสูงตาม ก็เหมือนกับลูกน้องที่ทำตามลูกพี่ใช่ไหมครับผม เพราะว่าอีสโทรเจนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นก่อนในช่วงวันที่ 10 ถึง 14 นะครับ โดยฮอร์โมนอีสโทรเจนที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเหมือนไปส่งสัญญาณให้ไข่ที่อยู่ในรังไข่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำนี่ครับ ทำให้เซลล์ไข่ที่อยู่ภายในรังไข่เนี่ยเกิดการตกไข่ลงมาที่ท่อนำไข่เพื่อรอให้อสุจิเนี่ยจากช่องคลอดเนี่ยมาปฏิสนธิ แต่ถ้าไม่มีการปฏิสนธิก็ไม่เป็นอะไรครับ ก็เกิดเป็นประจำเดือนอย่างที่เกิดขึ้นในทุกๆครั้ง ก็คือการหลุดลอกออกของผนังมดลูกที่หนาตัวนั่นเองครับ ซึ่งการที่ไข่จะตกจากรังไข่ไปที่ท่อนำไข่เนี่ยก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่ฮอร์โมนอีสโตรเจนเนี่ยสูงที่สุด เหมือนกับว่าเป็นการที่ฮอร์โมนอีสโตรเจนเนี่ยไปสั่งว่าเอ้ยได้เวลาตกไข่แล้วนะแล้วพอสั่งเสร็จฮอร์โมนอีสโตรเจนก็ตกลงส่วนไข่เนี่ยก็จะทำการตกไข่ออกมาในวันที่14ครับผมหลังจากนั้นฮอร์โมนอีสโตรเจนก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึงแต่ก่อนหน้านั้นจะมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยสูงขึ้นนำไปก่อนเพื่อที่จะกระตุ้นให้ผนังมดลูกเนี่ยหนาตัวขึ้นรองรับการปฏิสนธิระหว่างไข่กับ อสุจินะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือฮอร์โมนอีสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนก็จะต่ำลงมาถึงค่าปกติแล้วก็จะมีการหลุดลอกออกของผนังมดลูกนั่นเองครับเพราะไม่เกิดการปฏิสนธิครับผมเพราะฉะนั้นการตกไข่ก็จะเกิดขึ้นในวันที่14หลังจากฮอร์โมนอีสโตรเจนเนี่ยสูงที่สุดกับประจำเดือนจะเกิดขึ้นในวันแรกนั่นเองครับผมวันที่0หรือคือวันแรกนั่นแหละครับ จะมีประจำเดือนเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันที่ตกไข่กับวันที่มีประจำเดือน วันที่ตกไข่ ห่างจาก วันที่มีประจำเดือน14วันครับผม เพราะฉะนั้น จะตกไข่ ครั้งต่อไป น้องก็เอาวันที่มีประจำเดือนคือวันที่14กุมภาพันธ์เนี่ยไปบวก14เลยครับก็จะได้เท่ากับวันที่28กุมภาพันธ์นั่นเองครับก็คือยังไม่ เลยวันนะครับผม14กุมภาพันธ์นี่ก็วันวาเลนไทน์เลยนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งมีประจำเดือนอย่างสม่ำเสมอทุก28วันถ้าผู้หญิงคนนี้มีประจำเดือนวันแรกคือวันที่14กุมภาพันธ์นี้ผู้หญิงคนนี้จะตกไข่ครั้งต่อไปในวันที่เท่าใดก็ตอบว่าวันที่ตกไข่เนี่ยห่างจากวันที่มีประจำเดือน14วันจากการดูในกราฟนี้นะครับที่วันที่มีประจำเดือนก็คือวันที่ผนังมดลูกเนี่ยหลุดลอกออกก็คือวันแรกของการมีประจำเดือนแล้วก็ผ่านไป14วันเนี่ยจะเกิดการตกไข่ครับผม แล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของผนังมดลูกให้หนาตัวขึ้นแล้วก็ไปเกิดประจำเดือนซ้ำอีกครั้งทุกๆ28วันครับโดยการตกไข่ก็เกิดหลังจากที่ฮอร์โมนอีสโตรเจนเนี่ยสูงที่สุดนั่นเองครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับถ้าน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยครับผม วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน พอดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม